รถบ้านมือเดียวเข้ามาใหม่คันนี้ห้ามพลาดไล่เป็นตัวท็อปอีกด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ออปชั่นจัดเต็มให้แน่นอนติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED ปิดเปิดแบบออโต้ให้กับคุณลูกค้า มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลย รถบ้านมือเดียวคันนี้ไม่มีแวตราคานี้สุดพิเศษแน่นอนนะคะ 689,000 บาทนะคะ สนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ศูนย์รวมรถมือ 2 ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนี้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 400 กว่าคันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถบ้านมือเดียวคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ เข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวมีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ ใครที่มองหารถบ้านมือเดียวโฉมนี้อยู่ ห้ามพลาดกันเลยผ่อนเพียงแค่11,000เท่านั้นเองนะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันสวยๆไปให้แบบนี้เลยนะคะรับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีมีเล่มทุกคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Fortuner 2.4V ปี 2016 นะคะ 689,000 บาทนะคะเครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะสำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้า ไม่มีแวตให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ไฟหน้าทั้งสองดวงจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหน้ามาให้พร้อมเลยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้สวยๆเลยนะคะ ได้เป็นแม็กรมดำสวยๆมาให้ยางปี 2022 นะคะ คุณลูกค้าได้แม็กสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมสีเดียวกับตัวรถมาเลยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้อีกด้วยนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อมเลยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกรอบคันเลย ปุ่ม push start มีให้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้อีกด้วยตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่โครงสร้างของตัวรถเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ใครที่มองหาโฉมปี 2016 แนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์ นะคะ หน้าจอขึ้นมาเลยเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 100,000 210,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ จอ Android เดิมแท้จากโรงงาน Air Auto คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาได้ ให้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาด้วยตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้มาพร้อมกับ Cruise Control ให้อีกด้วยนะคะ มีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มีมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะใครที่สนใจนะคะ ด่วนเลยนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลยนะคะ 0827043253 นะคะ 689,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำขอโทษค่ะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานออปชั่นจัดเต็มให้แบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นตัวท็อปสวยๆมาให้เลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ในยางปี 2022 แม็กลมดำแม็กขอบ 17 แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED นะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหลังมีมาให้พร้อม สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ กระจกไล่ฝ้าสวยๆมาให้เลยตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ พรมของเขาจะได้เป็นพรมสีน้ำตาลนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆ ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ ออปชั่นจัดเต็มให้แบบนี้ห้ามพลาดติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมมาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานเลยนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคันสวยๆไปให้แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ยางปี 2022 แม็กขอบ 10 แม็กขอบ 18 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานได้เป็นแม็กรมดำสวยๆมาให้ มีราวบันไดสีดำมาให้พร้อมเลย มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆนะคะ มีลำโพงด้านหลังมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่ มีมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขาพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ มีช่องใส่ของมาให้นะคะ คู่มือต่างๆของเขาครบเครื่องแน่นอนนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกด้วยตัวน็อตไม่เคยขยับ ออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้สามารถพับเบาะได้นะคะ ลูกค้ามีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจต้องรีบแล้วก็โทรด่วนเลยนะคะ เซลล์มีทั้งหมด 40 กว่าคน โครงสร้างของตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Fortuner นะคะ 2.4V ปี 16 นะคะ 639,000 บาท 689,000 บาทนะคะ ย้ำอีกทีนะ 689,000 บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ผ่อนเพียงแค่11,000เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตง่ายๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ สติกเกอร์มอกแผ่นเพจเช็คจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังได้เลย แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้คานเดิมตรงแท้จากโรงงาน นะคะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ คุณลูกค้า เป็นเครื่อง 2.4 ภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายให้อีก 30 วันนะคะ มีการตรวจรถให้อีก 274 รายการให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหา Toyota Fortuner โฉมนี้อยู่นะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเอง ได้เป็นรถบ้านมือเดียวสวยๆ มาให้แบบนี้เลยนะคะ ชุดแต่งรอบคัน คันนี้รถเดิมนะคะ สภาพเดิมๆแน่นอน ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Fortuner นะคะ 2.4V ปี 2016 นะคะ 800,000 ขอโทษค่ะ 689,000 บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลย ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ 689,000 บาทนะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ สนใจนะคะ รีบโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ